แต่ก็ต้องแปลกใจ เมื่อห้องไม่ได้ล็อก ทันทีที่เปิดประตู สิ่งที่เห็นก็ทำให้ฉันขนลุกวาบไปทั้งร่าง ย้อนไปตอนสมัยเมื่อฉันยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ตอนขึ้นปีสอง นักศึกษาทุกคนต้องย้ายไปอยู่หอนอก และด้วยความที่มีงบจำกัด ฉันจึงต้องหาหอพักที่ไม่แพงมากนัก จนในที่สุด ฉันก็ได้เช่าหอที่ถูกแสนถูก แต่ทว่าก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ในวันนั้น ฉันรู้สึกตัวเองว่าโชคดี จึงไม่ได้เกิดความสงสัยอันใดเลย ว่าทำไมหอที่ใหม่เอี่ยม และดีขนาดนี้ ถึงได้มีราคาถูก ถัดจากห้องของฉัน ก็มีอีกห้องหนึ่ง เป็นห้องที่อยู่ริมสุด ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือไม่ เพราะฉันขนของเข้าหอ และจัดของทั้งวัน ก็ไม่เห็นมีใครเดินผ่าน หรือว่าออกมาจากห้องนั้นเลย จนเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนของวันแรก ที่ฉันย้ายเข้ามาอยู่ ในขณะที่ฉันกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียง หางตาก็สังเกตเห็นว่า ตรงหน้าต่างที่เป็นบานเกล็ดนั้น เหมือนมีเงาคนกำลังเดินผ่านหน้าห้อง ผ้าม่านบางๆ กับแสงไฟที่เปิดตลอดตรงโถงทางเดิน ทำให้เห็นเงาสะท้อนของคนที่เดินผ่านไปมา หมายความว่าห้องริมสุดต่อจากห้องฉันนั้นมีคนอยู่ เพราะคนที่จะเดินผ่านห้องของฉันนั้น จะต้องเป็นห้องริมสุดห้องเดียวเท่านั้น ในทีแรกฉันก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลย จึงเล่นโทรศัพท์ต่อ แต่พอมองตรงบานเกล็ดอีกครั้ง ก็พบว่าเงาหยุดอยู่ตรงนั้นนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ดูจากเงาแล้ว มีลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาว ตอนนั้นขนหัวฉันลุกซู่ขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ พยายามคิดในแง่ดีว่า เธออาจจะกำลังยืนรอใครอยู่ตรงนั้น แต่ที่ฉันรู้สึกแปลกก็คือ เหมือนว่าเงานั้นจะหันหน้ามาทางห้องของฉันด้วย ด้วยความที่ฉันไม่เคยเจอผีมาก่อน และไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ จึงพยายามไม่สนใจ และข่มตาหลับไป สามวันผ่านไป เหตุการณ์ยังคงเหมือนเดิม ช่วงดึกๆ ฉันจะได้ยินเสียงคนเดินผ่านหน้าห้อง และยืนรออะไรบางอย่าง อยู่ที่หน้าห้องของฉัน ซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ ว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากห้องริมสุดห้องเดียว แต่ฉันไม่เคยเห็นเธอเปิดประตูออกมาในตอนกลางวันเลย แต่แน่ล่ะ ที่นี่เป็นหอพักนักศึกษา เธออาจจะมีเรียนไม่ตรงกับฉัน จนกระทั่งคืนที่สี่ ในคืนนี้เธอก็ออกมาอีกแล้ว ฉันจึงรวบรวมความกล้าจะลองเปิดประตูออกไป ขอดูหน้าค่าตาเพื่อนข้างห้องหน่อยว่าเป็นอย่างไร แต่ยังไม่ทันได้เปิด เงานั้นก็สั่นไหวเบาๆ คล้ายๆกำลังสะอื้นเหมือนคนร้องไห้ เสียงสะอื้นของเธอฟังดูวงเวงน่าขนลุก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันจึงตัดสินใจเปิดประตูออกไป แต่ก็ต้องแปลกใจ เมื่อไม่เจอใคร หรือสิ่งมีชีวิตใดๆยืนอยู่เลย ครั้งนี้ฉันรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงๆ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้ว ก่อนเปิดประตู ฉันมั่นใจว่าเห็นเงาคนยืนอยู่ที่หน้าห้อง และกำลังร้องไห้ และยังไม่ได้ยินเสียงคนปิดเปิดประตูกลับเข้าห้องไปเลย เป็นไปไม่ได้ที่เปิดประตูออกไปแล้วจะไม่เจอใคร ไม่มีทางที่คนเราจะหายไป ภายในหนึ่งวินาทีแบบนี้เป็นแน่ นอกเสียจากว่าจะไม่ใช่คน ฉันรีบกลับเข้ามาในห้อง แล้วโทรหาเพื่อนสนิทให้คุยเป็นเพื่อน ตาก็สังเกตไปที่หน้าต่างอย่างห้ามตัวเองไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เห็นเงาของเธออีกตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเผลอหลับไป ในวันต่อมา ฉันขอให้เพื่อนมานอนด้วย ประมาณห้าโมงเย็น เพื่อนก็หอบข้าวหอบของมาที่หอ พอเข้ามา เพื่อนฉันก็บอกว่าเห็นหน้าคนที่อยู่ข้างห้องแล้ว เป็นผู้หญิงผมยาว กำลังยืนอยู่หน้าห้องริมสุด ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันจึงเปิดประตูออกไปดู อยากรู้สึกมั่นใจว่า คนที่อยู่ข้างห้องนั้นเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ผี ฉันจะได้ไม่ต้องกลัว แต่เธอคงเข้าห้องไปแล้ว เพราะฉันไม่เห็นมีใครยืนอยู่เลย ฉันกลับเข้ามาในห้อง เก็บกวาดทำความสะอาดเหมือนเช่นทุกวัน แต่พอกวาดใต้เตียง กลับมีกระดาษบางอย่างที่คล้ายรูปติดบัตรออกมาพร้อมกับฝุ่นด้วย ฉันจึงหยิบมาพลิกดู มันเป็นรูปถ่ายติดบัตรนักศึกษา คนในรูปเป็นผู้หญิงผมยาว หน้าตาน่ารักเลยทีเดียว ฉันเลยให้เพื่อนดู บอกว่าน่าจะเป็นของเจ้าของห้องคนก่อน แต่พอเพื่อนเห็นก็ตกใจ แล้วบอกว่าคนในรูปนี้ หน้าเหมือนผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าห้องเมื่อสักครู่ ด้วยความสงสัยที่มากเกินจนทนไม่ไหว และเพราะมีเพื่อนอยู่ด้วย ฉันจึงกล้า จึงตัดสินใจชวนเพื่อนออกไปเคาะห้องข้างๆ เพื่อที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง อย่างน้อยถ้าเห็นว่าเป็นคน ฉันก็จะได้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ฉันเคาะประตูอยู่สองสามครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆจากคนในห้อง เงียบเหมือนไม่มีคนอยู่ หรืออาจจะมี แต่ทำเป็นไม่ได้ยิน คืนนั้นผ่านไปแบบปกติ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มายืนที่หน้าต่าง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพาเพื่อนมานอนที่ห้องหรือไม่ แต่เพราะยังพิสูจน์ไม่ได้ ว่าเธอคือคนหรือผี ฉันจึงยังไม่ปักใจเชื่อสิ่งใด วันรุ่งขึ้น เมื่อฉันกลับมาจากเรียนคาบเช้าเสร็จ ก็กะว่าจะมาแอบงีบสักหน่อย ก่อนที่จะไปเรียนคาบบ่าย ระหว่างที่กำลังเดินขึ้นบันได ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ฉันจำได้ว่าอยู่ข้างห้องอีกฝั่ง เดินสวนลงมา เธอทักฉันว่า พี่อยู่ห้องสามศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะ ฉันพยักหน้าตอบ แล้วถามกลับไปว่ามีอะไร เมื่อคืนหนูเห็นเพื่อนพี่ยืนรออยู่หน้าห้องทั้งคืนเลย หนูถามว่าทำไมไม่เข้าไปในห้อง เขาก็บอกว่าเข้าไปไม่ได้ เหมือนเขาจะยืนรอจนเกือบเช้าเลยนะคะพี่ ฉันก็เลยบอกไปว่า เมื่อคืนฉันก็อยู่กับเพื่อนพี่ในห้องทั้งคืนเลย น้องเขาก็ตอบมาว่า เห็นผู้หญิงคนนั้นยืนร้องไห้ด้วย เลยนึกว่าคงจะทะเลาะกัน ขนหัวฉันลุกวาบขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ จะมีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่ง ต้องมายืนร้องไห้หน้าห้องตรงนั้นทุกวันกัน ฉันเลยบอกไปว่า น่าจะเป็นผู้หญิงห้องข้างๆ แต่น้องเขาก็ตอบกลับมาว่า ห้องข้างๆนั้นไม่มีคนอยู่ น้องเขาอยู่ที่นี่มาหลายเดือนแล้ว ยังไม่เคยเห็นคนมาพักอยู่ในห้องนั้นเลย ฉันเดินกลับขึ้นไปที่ห้องของตัวเองด้วยความสงสัย อดไม่ได้ที่จะมองไปที่ห้องริมสุด ก่อนจะเข้าไปในห้อง ถ้าแค่เพียงเห็นว่ามีใครเปิดประตูออกมา ฉันก็จะเชื่อว่าเธอไม่ใช่ผี แต่นี่ฉันอยู่ที่นี่มาเกือบอาทิตย์แล้ว แต่ก็ยังไม่เคยเห็นมีใครออกมาจากห้องนั้นเลย นอกจากตอนกลางคืน และในขณะที่ฉันกำลังนอนกลางวันอยู่ ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงบางอย่างดังกุกกุกกักกัก ออกมาจากห้องข้างๆ เป็นเสียงเคลื่อนไหวแรก ที่ฉันเพิ่งได้ยินจากห้องนั้น ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เลย จึงเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังลากเก้าอี้ดังคลืด แล้วหยุดลง เสียงเงียบไปสักพัก ก่อนจะตามมาด้วยเสียงเหมือนมีของบางอย่างล้ม แล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ ในคืนนั้น เพื่อนฉันไม่ได้มานอนด้วย เนื่องจากว่าคืนก่อนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันก็พยายามไม่คิดอะไรมาก เพราะเมื่อกลางวันก็ได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ในห้อง ถ้าไม่ใช่ผี ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร แต่พอตกดึก ฉันก็เห็นเงาผู้หญิงผมยาว เดินผ่านหน้าห้องอีกแล้ว พอลองสังเกตดูดีๆ มันก็ยิ่งชัดเจนมากว่า เธอเดินและมาหยุดยืนอยู่หน้าประตู พร้อมกับหันมาทางห้องของฉัน แทนที่เธอจะเดินผ่านไป อย่างไรก็ตาม ฉันไม่มีความกล้าพอที่จะเปิดประตูออกไปดู ฉันพยายามทำเป็นไม่สนใจ แล้วโทรหาเพื่อน เพื่อที่จะขอให้คุยเป็นเพื่อน จนกว่าจะหลับไป แต่โชคดีที่เพื่อนกำลังออกมาหาอะไรกิน แถวหอของฉันพอดี ด้วยความที่ข้างหน้าหอเป็นระเบียงที่มองเห็นได้จากด้านนอก ฉันจึงวานเพื่อนให้ดูให้หน่อยว่า เห็นใครที่ยืนอยู่ด้านนอกห้องหรือไม่ ฉันถือสายรอสักพัก เพื่อนก็ตอบมาว่า ไม่เห็นใครยืนอยู่หน้าห้องสักคน แต่เมื่อฉันหันไปดู ก็ยังคงเห็นว่าเงานั้นยังคงยืนอยู่ ฉันลองถามเพื่อนเพื่อความแน่ใจอีกที แต่เพื่อนก็ยังยืนยันว่าไม่เห็นใคร คราวนี้ฉันรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงๆแล้ว ถ้าหากว่าสิ่งที่ฉันเห็นคือวิญญาณ แล้วเธอเป็นใคร เธอต้องการอะไร ทำไมถึงได้มายืนหน้าห้องของฉันทุกคืนแบบนี้ หลังจากที่ค่อนข้างมั่นใจว่า สิ่งที่ยืนอยู่หน้าห้องของฉันทุกคืนนั้นไม่ใช่คน ฉันก็ตัดสินใจย้ายสำมะโนครัวไปอยู่กับเพื่อนสักพัก ในขณะที่กลับมาห้อง เพื่อเก็บของบางอย่างในตอนกลางวัน โดยมีเพื่อนรออยู่ข้างล่าง ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิม ดังมาจากข้างห้องอีก มันคือเสียงเหมือนคนกำลังลากของดังคลืดคลืด แล้วก็เงียบไป อีกสักพักก็เหมือนมีเสียงของล้ม เป็นเสียงเดียวกับที่ฉันได้ยินเมื่อวาน และน่าจะเป็นเวลาเดียวกันด้วย โทรศัพท์ของฉันสั่น เพราะมีสายเรียกเข้า และก็ต้องแปลกใจ ที่เห็นว่าเบอร์ที่โทรเข้ามานั้น คือเพื่อนที่กำลังรออยู่ด้านล่าง ฉันกดรับแล้วถามว่ามีอะไร เพื่อนก็ตอบมาว่า แก ฉันเห็นเงาคนอยู่ในห้องนั้นจริงๆ มองจากตรงนี้เหมือนคนผูกคอตายเลย ทันทีที่ได้ยิน ฉันก็รีบคว้าข้าวของ แล้วรีบวิ่งลงไปจากห้องด้วยความกลัว เสียงที่ฉันได้ยิน มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีคนลากเก้าอี้ แล้วปีนขึ้นไปแขวนคอตัวเอง ลองเปิดไปดูเลยไหมแก จะได้รู้รู้กันไปเลย ด้วยความที่เพื่อนเป็นคนไม่กลัวผี เลยเอ่ยปากชวน ทำให้ฉัน ที่ถึงแม้จะกลัว แต่ก็อยากรู้อยากเห็น พยักหน้าเห็นด้วย เราสองคนเดินกลับขึ้นมาด้านบนอีกครั้ง ฉันรวบรวมความกล้า แล้วเคาะประตู เมื่อยืนรอสักพัก แล้วคิดว่าคงไม่มีใครมาเปิด เลยถือวิสาสะลองบิดลูกบิดประตูดู แต่ก็ต้องแปลกใจ เมื่อห้องไม่ได้ล็อก ทันทีที่เปิดประตู สิ่งที่เห็นก็ทำให้ฉันขนลุกวาบไปทั้งร่าง ห้องนี้เป็นห้องว่างๆ ที่ไม่มีสัมภาระใดๆ ของคนอยู่เลย ถ้าอย่างนั้น ผู้หญิงที่เดินผ่านหน้าห้องทุกคืน กับผู้หญิงคนที่เพื่อนเห็น มาจากที่ไหนกันล่ะ แล้วเสียงที่ฉันได้ยินทั้งสองวัน กับเงาที่เพื่อนเห็นคืออะไร ฉันกับเพื่อนรีบปิดประตู แล้วพากันวิ่งกลับลงไปข้างล่างอย่างรวดเร็ว มั่นใจแล้วว่าที่ผ่านมาโดนผีหลอกแน่นอน จากวันนั้นเลยกลายเป็นว่าฉันไม่กล้ากลับไปนอนที่หออีกเลย เวลาผ่านไปเกือบอาทิตย์ ฉันกลับมาที่หอเพื่อจะขอย้ายออก แล้วได้เล่าเรื่องให้เจ้าของหอฟัง ว่าฉันเจออะไรมาบ้าง เจ้าของหอเห็นว่าฉันจะออกแล้ว ก็เลยบอกความจริงกับฉัน ว่าห้องริมสุดนั้น เคยมีผู้หญิงผูกคอตาย เพราะว่าน้อยใจแฟน และยิ่งไปกว่านั้น ห้องที่ฉันอยู่ เคยเป็นห้องของแฟนเธอ พวกเขาสองคนชอบพอกัน เพราะว่าอยู่ห้องข้างกัน และเกิดความสนิทสนม จนตกลงเป็นแฟนกัน และทั้งสองก็ไปไปมามาระหว่างสองห้อง บางวันก็นอนที่ห้องของผู้หญิง บางวันก็นอนที่ห้องของผู้ชาย แต่เวลาที่ทะเลาะกัน ฝ่ายชายก็จะขอนอนแยกห้อง วันที่เธอตัดสินใจผูกคอตาย เธอก็มายืนรอให้เขาเปิดประตูให้เธอ แทบจะทั้งคืน แต่ว่าแฟนของเธอก็ไม่เปิด เธอเลยคิดสั้น ตัดสินใจจบชีวิตลงที่ห้องของตัวเอง โดยการผูกคอ และถูกพบศพในวันรุ่งขึ้น คนที่มาเช่าคนก่อน ก็ขอออกไปเพราะเจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน เจ้าของหอคิดว่าห้องที่ฉันอยู่ ไม่ใช่ห้องที่เกิดเหตุ จึงน่าจะพอเปิดให้เช่าได้ในราคาถูก แต่ความเป็นจริงแล้ว วิญญาณกลับวนเวียนฝังใจอยู่ทั้งสองห้อง ไม่ไปไหน เมื่อฉันได้รู้ จึงไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เธอ แล้วหาหอใหม่ที่ราคาสมเหตุสมผล ไม่ถูกจนเกินไป ราคาถูกที่แลกมาด้วยวิญญาณเป็นเพื่อนร่วมห้องแบบนี้ ขออย่าได้มีอีกเลย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องไปเล่าเรื่องผี เพื่อรับฟังเรื่องผีที่ไม่ซ้ำใครบนโลกใบนี้